มึงต้องไม่ต้องไปอธิบายอะไรคนอื่นเขาเข้าใจกันทั้งโลกตอนนี้มึงเคลียร์ตัวเองอย่างเดียวมึงยังไม่ต้องไปเคลียร์ผัวเคลียร์ลูกมันดูครูสิตาไม่จำเป็นมึงเอาตัวมึงก่อน สุขให้จริงสุขให้ได้ พลังบวกไปเลยยี่สิบเอ็ดวันแม้ไม่ใช่วันที่ยี่สิบสองมึงปีดยี่สิบเอ็ดวันมึงก็บวกไปทั้งชีวิต มึงจะเอาตัวไปให้หนอนขึ้นทำไมมึงยังไม่ตาย จะทำตัวให้เน่าทำไมทำสมองให้เน่าทำไมให้หนอนมันไชออกจากสมองทำไม บวกจะตายง่ายการมีความสุขจะตายง่ายถ้าตายบนการมีความสุขแกก็เกิดภพภูมิดี แต่แกจะตายไปโอ้ตายหาชีวิตกูยังไม่อยากตายกูยังไม่ได้ทำอะไรให้พ่อให้แม่มึงก็ทำที่เนี่ยเจอทางลัดแล้วเนี่ย เขาสาบานตลอดว่าให้เขาตายถ้าเกิดว่าคำสอนเขาบิดเบือนนะนะเขาก็บอกว่าเขาให้เขาตายนะถ้าเขาไม่เหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทบ้านทุกหลังรถทุกคันทำธุรกิจแม่งไม่ได้ได้มาฟรีจากกฎจักรวาลกฎแรงดูดไม่ได้ลงทุนหาเลยเลยสักบาทเดียวได้ทุกอย่างฟรีจากกฎจักรวาลกฎแรงดูดก็บอกให้ตัวเองตายเนี่ยสาบานให้แกทุกวันเนี่ยแกจะบ้าไงแกเคยเจอครูคนไหนสาบานให้แกตายให้เขาตายไหมมีครูคนเดียวของโลกแล้วครูสิตา